อ่านี่มีเรื่องสนุกสนุกมา ให้ความรู้กันอีกแล้วครับ มีคำถามเข้ามาหลังไมค์นะครับว่า อาหารอันดับหนึ่งของธรรมชาติคืออะไรครับ เป็นเขาถามว่า what is like number one food in uh, in the nature เลยนะครับ อืม อ่ะ พอที่คำถามนี้หลายๆคนก็จะนึกถึงว่า เอออาจจะเป็นพวกเอ่อ kale ผัก spinach พวกผักโขมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่า เบอร์รี่ป่าอะไรต่างๆแบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่พวกบลูเบอร์รี่ acai berry หรือว่านะฮะเม็ดเชีย flaxseed อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่หลายหลายคนอาจจะรู้แล้วหรือว่าอาจจะไม่รู้นะครับ <coughs> มันก็คือ ตับนั่นเองครับ ตับ liver นะครับ liver ตับหมู ตับวัว ตับไก่ ตับเป็ด ตับห่าน อะไรก็ว่าไปนะครับ <coughs> แต่จะพูดเน้นถึงเป็นตับวัวนะครับ พวก beef liver นะครับทำไมถึงเป็น number one food source of in, in nature นะครับ คืออ่าถ้าถ้าเราเคยดูพวกสารคดีล่าสัตว์ต่างๆนะครับ เป็นสิงโตล่าเหยื่อ สิงโตล่ากวางอะไรพวกนี้นะครับ เวลาเขาล่าเหยื่อปุ๊บอ่ะสิงโตไปกัดกวางสมมติว่ากวางตายละ สิ่งแรกที่สิงโตจะกินก่อนเลยนะครับ คือตับนะฮะ คือตับของกวางนะ เพราะว่ามันคือ มันเหมือนเป็นเป็นเป็นสมบัติของเขาอะเป็นเป็น treasure ของเขานะ เวลาเขาเขาล่าสัตว์พวกนี้นะครับ มันจะกินอย่างแรกเลยนะครับ ไม่กินสมองไม่ได้กินเนื้ออะไรนะครับ มันจะควักหาตับก่อนเลย เพราะว่ามันมันเป็น nature เขานะครับว่าอันนี้มันรู้ว่า อันนี้มันมีมีคุณค่าทางโภชนาการมากที่สุดนะครับ ก็โดยที่ตับนะครับ เป็นอวัยวะที่มีวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน B วิตามิน A สูงที่สุดในธรรมชาติเลยนะครับ ไม่มีไม่มีอะไรสูงกว่านี้แล้วนะครับ ในในธรรมชาตินะครับวิตามิน บี สิบสอง นี่เยอะมาก บี สิบสอง ก็จะช่วยเรื่อง produce red blood ใช่ไหมพวกเม็ดเลือดแดง ใครเป็นเลือดโลหิตจาง หรือใครรู้สึกเหนื่อยง่ายอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มฟังก์ชันพวกนี้ครับ โดยทางอ้อมนะ เพิ่มวิตามิน B บี สิบสอง ไปเพิ่ม red blood อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะช่วย carry เรื่องออกซิเจน เรื่องอะไร มันก็ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ามีแรงอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับ ผมเคยเคยรู้จักกับ powerlifter ท่านหนึ่งตอนที่อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ แกจะกินตับนะฮะเอาไปย่างไปแล้วก็ตามประมาณหนึ่งปอนด์นะฮะไม่ไม่มากนะครับ แต่เป็น pre workout ของแกทุก meal เลยนะครับ ทุกมื้อเลยนะครับ ที่เป็น pre workout แกจะเสริมตับตรงนี้เข้าไปด้วย แกบอกว่า <coughs> เนี่ยแก swear by เลยว่าอันนี้มันคือแบบเหมือนกับเพิ่มแรงให้เขาได้ได้เอ่อค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วก็ หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่า เอ๊ะ แต่ตับมันเป็นอวัยวะที่ไว้ใช้เขาเรียกอะไรกำจัดของเสียกำจัดพิษอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ แต่ไม่ใช่ครับ เพราะว่า ใช่ครับ แต่ว่าคือมันไอไอพิษพวกนั้นมันไม่ได้เก็บอยู่ในตับไง มันเป็นแค่อวัยวะอะไร process พวกนี้นะครับ มันจะอยู่ในพวก เอ่อพวกไขพวกเส้นเลือดอะไรรอบๆตับนะครับ เวลาเลือกซื้อแล้วก็ควรจะเลือกซื้อแบบที่เขาเอ่อ devein ออกแล้วก็คือเอาพวก เอ่อเส้นเลือดเอาพวกไขเอาพวกเยื่ออะไรรอบๆตัวเอ่อตับเนี่ย ออกแล้วนะครับ พวก pasteurize เรียบร้อยแล้ว หรือว่าเราก็ควรจะเลือกซื้อแบบที่มันเป็น grass fed นะครับ หรือว่า <coughs> พวกวัวที่รับประทานหญ้านะไม่ได้ทาน ข้าวโพดหรือว่า จี เอ็ม อาหาร จี เอ็ม โอ อะไรต่างๆนะครับ ก็ อีกอย่างก็คือจะมีมีโฟเลตใช่ไหม โฟเลตก็คือเป็น วิตามินตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งในตับเนี่ยก็จะมีโฟเลตสูงมากครับโฟเลตเนี่ยก็จะช่วย มีส่วนช่วยในเรื่องกระบวนการเอ่อ methylation นะครับ คือการดึง พวกเอ่อ detox ร่างกายนะครับ ร่างกายจากพวกพิษ ต่างๆนะครับ ก็ มันเหมือนกับไม่รู้ใครเคยได้ยินกินตับบำรุงตับนะฮะ กินนมบำรุงนม กินไข่บำรุงไข่อันนี้ไปทดสอบกันเองนะ แต่ว่าเขา เเรื่องตับนี่พอพอเป็นไปได้นะครับ เนื่องจากตัวตัวโฟเลตพวกนี้นะครับ ส่วน รสชาติเนี่ย หลายคนจะมีปัญหากับรสชาติของพวกตับ นิดหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันไม่อาจจะไม่ไม่ค่อยถูกปาก ใครหลายๆคนนะครับ ก็ มีมีสูตรง่ายๆ ก็บางทีมันมี อย่าง French cuisine พวกที่ผมเรียนมาก็ liver and onion นะครับ ง่ายมากเลย คือเรา ตับเนี่ยไปผัดกับหัวหอมนะครับ แล้วก็ใส่พวก ซอสเปรี้ยวไวน์แดงนะครับ Worcestershire แล้วก็ เกลือพริกไทยนะ แค่นี้เอง แล้วก็ thyme พวก herb ใส่แค่นี้เองครับ ง่ายๆ แล้วก็ รับประทานเพิ่มไปมันทำให้เรารู้สึก มีแรงมากขึ้นนะฮะ อันนี้ก็อย่าลืมวิตามินในในพวกตับมีเยอะ มากๆครับถึงถือเป็นอาหาร superfood number one ในธรรมชาติเลยนะครับ ส่วนถ้าเรื่องใครที่ เขาเรียกอะไรรับประทานตับไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็มันก็จะมีทางเลือกครับ ก็จะมีเป็น supplement นะครับ supplement อันนี้ก็มี ช่วย Animal Pack Thailand หน่อยนะ มี Unilever ครับ เป็นเป็นตับ อัดเม็ดเนาะนี้ ผมได้มาฟรีแล้วจากเจ้าของยิมนะฮะ คือแกใจดีนะครับ ยังไม่ได้เปิดเลย ก็พอดีสนิทกับแก Unilever นะครับ ก็มีพวกอาจจะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าในประเทศไทยจะมีมีตัวนี้พอพอขายขายอยู่นะครับ แต่นอกนั้นก็อาจจะต้องสั่งทาง Amazon ทางสั่งทางอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะครับ ไอเฮิร์บซัพพลีเมนต์ ดอท คอม ก็ ลองดูแต่ว่า ทดสอบกันดูนะว่าถ้าเพิ่ม พวกตับ อาหารแต่พวกตับพวกนี้เข้าไปในไดเอทเรารู้สึก มีแรงมากขึ้นไหมเวลาไป ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็มัน health benefit มันเยอะครับ มี พวกนี้มัน วิตามินเยอะบางครั้งเขาไม่ถือเป็น อาหารที่มีประโยชน์อันดับหนึ่งใน ธรรมชาตินะครับ ก็ นะข้อมูลนี้ก็ ทดลองกันดูครับ ทดลองกันดู